ต้องได้เลยแหม เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยเด็กเว้นเห็นผ่านหน้าบ้าน FC หนูก็ไปเก็บมะม่วงมา ยายไปไหนมาเนี่ย
ไปรูดของ
แล้วยายทำไมไม่บอกหนู
ทำไม
เอาขับรถนี่ไปกวนปูน
ก็ไม่เป็นไร
โอ้โหมันไม่ร้อนบอก
ก็บ้านค่อยไม่ได้กลัวใคร
โอ้ยหนูก็อยากให้ยายนั่งรถหนูมั่งเด
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อ้ยมานั่งก็ได้ลูก
เอ้
จะเชิญเข้าบ้านหรือจะให้ยายไปก่อน
ย เชิญเข้าบ้านค่ะ
โอ้ยของเยอะแยะเอาไปให้ตาทากินก๋วยเตี๋ยวมันจะอืด
อ๋อไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตรงไหนมี
เดี๋ยวค่อยมา
ก๋วยเตี๋ยวตรงไหนมี
บ้านยายทม
อ๋อบ้านยายทม อ๋อนี่ไปกวนบุญมา
ไปรูดของนี่เต็มนี่
โอ้โห เต็มเลย FC แล้วขับรถไฟฟ้าไปด้วย
เดี๋ยวยายมาอยู่แล้วตอนเย็นเด้อ
โอเคโอเคโอเค
มาทำคอนเทนต์
โอเคทำคอนเทนต์
ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ไม่เจอ เจอกันนะให้ละให้ลูกได้8นาทีให้5นาที3 วินาทีจะได้นะอ่ะเดี๋ยวก่อนถามยายก่อนแล้ววันนี้ยายทำอะไรหลังคาบ้านหนูเห็นยายลงคลิปทำหลังคาบ้าน
โอเค อนุโลม โอ้ต่อเติมค่ะ
ต่อเติมเออ
ต่อเติมหลังบ้านเพราะเราต้องพึ่งตัวเองเราไม่มี FC เหมือนเขา
โอ้ยเราอย่าไปพูดอย่างนั้นยายหนูเราก็ต้องอยู่เหมือนหนูอะหนูก็
ไม่ ก็ ตาทานะเป็นคนน้อยใจโอ้ยคนอื่นคือมี
โอ้ย
FC แท้แม่มึงก็ช่างเขาดอก
โอ้ยแล้วหนูมีซะที่ไหนหนูก็เฮ็ดเอง
ตาทาเป็นคนพูดยายก็เลยบอกสม่ำเสมอว่าเราเป็นตัวของเราแหละพ่อ
ใช่เรามีแค่ไหนก็เราก็อยู่แค่นั้นเนอะยายเนาะ
ตาทาเขาไม่เข้าใจไงเขาไม่ได้เป็นหนังสือเนาะ
เออ เออโอ้ยแล้วได้ยินว่าตาถาซื้อทองให้เอ้
เอ้ยจริงเปล่าอยู่ตรงไหนไม่มี
ย เอ้ ย ไม่มีเอาแล้วยายไปไหนแล้วเห็นแต่ข่าวว่าซื้อทองให้
เฮ้ย
ฮะไม่มียาย
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวค่อยมาค่อยมาเปิด
อ๋อค่อยมาเปิดเผยว่าทำไมโอ้ยไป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 เดี๋ยวตาถารอกินข้าวไปไป
ฮอดถึง
อ๋อยัง
อนุโลมนะแม่เป็นคนให้
อืม อ๋อแม่เป็นคนให้ใช่
แม่คนนี้มีแต่คนให้
แม่มีแต่ให้พี
แต่คนอื่นเขาไม่เห็นความดีของยายก็ช่างเขาเถอะ
่คน ช่างใช่หนูก็เหมือนกันใครไม่เห็นความดีของเราเราก็อยู่ทะเมาะทะแมะ
เราอย่าไปวุ่นวายกับชีวิตของคนอื่นมากไป
ใช่เรา
มันไม่ดี
เป็นตัวของเราเองแล้วเราก็เป็นคนกกอกแล้วนะยายหนูอะเห็นไหมหนูไปเก็บมะม่วงป่ามา ยายเอาไปฝากตาถาบ่
มะม่วงค่ะ
นี่
มันชุกแล้วบ่
มันไกล
บ่แม่นไปเก็บอยู่ในห้องห้วยนะบ่
บอไอตรงมะม่วงไอตรงบ้านช่างวานเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยขอ
ช่วงใด
ขอเข้ามาแล้วเอา
แล้วที่บ้านของยายนั่นก็เยอะแยะเด้ออยู่ตรงห้องห้วยแล้ว
ตรงไหนอะ เหรอ
ถ้าทาเขากินอะไรไม่ได้
เหรอเป็นไรอะตาถา
เขาเป็นโรคเกาต์
อ๋อ
เขาปวดแข้งปวดขา
มะไอ้นี่ก็กินไม่ได้มะม่วงเออยายก็ไปกิน2 หน่วยหรือยายมาไว้กับหนูก็ได้เดี๋ยวหนูทำแจ่วปลาร้าให้ตอนเย็นกิน
เดี๋ยวเย็นนี้จะทำเด้อ
โอเค
คิดฮอดบักเบีย
ฮะกินทอดบักเบียร์ โอ้ยมันก็ไปขายไก่ทอดแล้วยายมันก็ดูแลลูกดูแลเมียเนาะทุกคนก็มีหน้าที่เนาะยายเนาะมันจะ
แม่น เหมือนเรานี่เราจะให้ไปตามคนอื่นมากไปเราก็ไม่มีความสามารถที่จะไปตามเขา
เรา ใช่เนาะ
เพราะเรามีครอบครัว
ใช่เราต้องดูแลครอบครัวเราต้องหนูเหมือนกันหนูจะไปไหนก็ไม่ได้มีหมา มีหมาน้อย มีบ้านเนาะ บ้านแล้วมี
แต่ก็ดีเลยล่ะ ดีใจด้วยที่เจ้ามาเป็นคนบ้านกกอก
ดีใจไหม ดีใจเนาะ
ใจ
หนูก็ฝากตัวกับยายเนี่ยแหละ ก็ฝาก
ฝากไอ้ บางวันเขาก็อาจจะถีบยายส่งก็ได้
ฝากอะ อ่ะถีบไปไหนแล้วบ้านยายอยู่นี่
ถีบออกนอกประเด็น
โอ้ยบอใครถีบออกเรานอกประเด็นเราก็อยู่นอกสายตาเขามาตั้งนานแล้ว
อ๋อมันมีอยู่ได้
เราก็อยู่นอกสายตามานานแล้ว
มันมีอยู่คนอยากเอาให้ยายออก ยายเข้าไปฮู้จักไปแล้วแต่ยายก็อยู่ชื่อๆอยู่
เออ เออ ยายเราก็อยู่มอมๆแม่ๆของเราไป ใครจะไม่เห็นคุณค่าเราหรือใครจะไม่ไอ้นั่นเรา
แล้วช่างหัวมันเป็นไรนี่
ใช่เราก็
ไม่เคยคิดจะแค่อุ้ยมาจากไหนนั่นน่ะ
อุ้ยมาจาก
อยู่บ้านไหมแม่ออฟอยู่บ้านไหมไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่พี่แถเนาะเออ
เอาโน่นห้าได้แล้วห้า
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นัดหมายกันหรือยังไงเนี่ยฮะขับ
นาที
เดี๋ยวมันหนาวกันเหรอขับรถตากแดดเล่นกันเนี่ย
ใช่มันหนาว
ฮะมันหนาวยายก็ไปกวนปุ่นขับรถไป
นู่นยายน่ะไปคนบุญ
เออ
ไป
เออ
อ่ะนะนี่
เด้เอาวะ
โอ้
เออไปเก็บมะม่วงเนาะ
นะ ว่าจะไปหา
อ่ะนะบอต้องไปไหนกันละถ่ายคลิปฮะเดี๋ยว
ตกลงเนี่ย ตกลงเจ้าจะเอาคลิปเขาหรือเจ้าจะเขาไอ้คลิปเจ้าคอยยังไม่หู้เลย
เอาน้ำเดียวเลย
ค่อยก็ไม่รู้ว่าใครเช่าใครยายเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันมาจะเหยียบเราบอจอดรถกันนะ
ไม่ พอดีมาเจอกันกลางทางเนี่ย โอ้
ฮะบอเราไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเรานักเลงจอดรถข้างทางเดี๋ยวเดี๋ยว
เรานักเลง นักเลงไหม
รถมาจอดรถข้างทาง FC นักเลงไหมเออเขาต้องหลบเห็นไหมเขาต้องหลบให้เราฮะ
เดี๋ยว ยายอยากถามว่าเจ้าอยากขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดไหม
หนูอ่ะเออต้องอีกสักพักหนึ่งยาย เพราะว่ามันไม่มีคน ถ้าเราขายแต่ไทยบ้านเนาะ
โอ้มันไม่มีคน
เออ
ตอนนี้มีแต่
แมว
หอหีบสลา
เออ <laughs> โอ้ยหิวจะละไปไปไปรถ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 ไป
เดี๋ยวเขาด่าเรานะ
เดี๋ยวเขาด่าเราไป
ใครจะไปด่ายังไม่มีใครเลยที่มาเอาให้มันจบจบจบ
<laughs> มาจบจบ
ไม่แค่ต่อเฉย
อ๋อค่อยต่อคลิปต่อคลิปอ๋อเขาต่อคลิปเขามีต่อคลิป เดี๋ยวนี้เขาช่องใหญ่คนดูเยอะกว่าหนูอีกนะนั่นน่ะข้างหลังเนี่ยไอช่องเนี้ยน้องพลอยเอามะม่วงไหม
ๆใช่เหรอ
อ่ะน้องพลอยมะม่วงไหม
เอามาม่วงคัน
บ่คันมะม่วงอร่อย
ม่วงคัน เออมะม่วงคันเนาะกะทิมันน่ะ
ฮะ อีหยังแล้ว อร่อยเด้
มะม่วงคัน
คันอยู่บ่
เออ
อ๋อมันชื่อมะม่วงคัน โอ้ยมันไม่คัน
แต่ก็
มันแซ่บเด้
ช่างเขาขับระบบบ้านค่อยนะ
ถ้ากินเข้าไป ยังเขายังไม่เสร็จ
อีก6 วินาทีพอยังไงก็เอาแค่6ขอบคุณยายเด้อที่ให้ถ่ายคลิป เดี๋ยวจะว่างๆจะเข้าไปหายายสุดสวยเหมือนเดิม เดี๋ยวยายก็มาตอนเย็นเหมือนเดิม
แล้วยายไป
มาวันนี้มาบอกว่ามาแล้วก็คือมา
โอ้ยยายหนูเห็นหมวกแดงหนูเห็นเสื้อแดงแล้วหนูกลัวว่ะ
<laughs> กลัวเรื่องอะไรวะ
บอกเดี๋ยวบอกแค่นี้ นอนข้างหลังก็ยังรู้เลย อะไรแดงๆค่อยกลัวไว้ก่อนแหละตอนนี้
แต่ว่ายายนี่ชอบแดงนะ
เดี๋ยวข้างหลังข้างหลังรู้ ข้างหลังรู้ยาย
แต่ยายนี่ชอบแดงมากเลย
เออ โอเคเออข้างหลังรู้อะไรแดงๆอะไรแดงค่อยกลัวไว้ก่อนละ คลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดี
โอเคเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะ
ครับขอบคุณยายมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณ เราต้องให้เกียรติกันซึ่งกันและกัน
ใช่ขอบคุณยายครับ
ไม่ว่าจนหรือรวยก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
ใช่ขอบคุณครับยาย